ในช่วงที่น้ำหนักเราคงที่แล้วเนี่ยนะมันก็จะยิ่งต้องใส่ใจมากขึ้นไปกว่าช่วงที่เราจะลดน้ำหนักช่วงแรกๆด้วยซ้ำโดยเฉพาะการออกกำลังกายช่วงที่เราจะ lean fat ออกไป ถ้าเราจะบิ้วหุ่น เราก็ต้องไปออกกำลังกายโดยการออกกำลังกายเขาเรียกว่าแบบ resistance training นะ ก็คือเป็นการออกแรงต้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็น body weight หรือว่ายกเวทหรือแบบใช้ยางยืดนะคะ อะไรก็ตามนะคะ ที่มันเป็นการออกแรงต้าน การออกกำลังกายแบบออกแรงต้านพวกนี้มันจะ build muscle build กล้ามเนื้อของเราขึ้นมาทำให้น้ำหนักที่มันอยู่กับร่างกายเรามันเป็นน้ำหนักของกล้ามเนื้อ แล้วกล้ามเนื้อเนี่ยยิ่งมีเยอะก็ยิ่งเผาผลาญไขมันเยอะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของว่าเราจะรักษาน้ำหนักให้คงที่ได้ยังไงนะคะ หลังจากที่เราลดน้ำหนักลงมาแล้วมาสำหรับคนที่น้ำหนักแบบมาแตะในจุดที่เป็นเป้าหมายเส้นชัยของเรานะคะ เราแบบพิชิตเป้าหมายนี้ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยหลังจากนี้ให้ maintain น้ำหนักยังไงใช่ไหมแน่นอนว่าเวลาที่เราลดน้ำหนักยกตัวอย่างเช่นสมมุติ อย่างเช่น แต่เดิมเนี่ยเราหนักสัก80กิโลสูง 160 เซนรู้ไหมว่าจะต้องเอาน้ำหนักลงมาอยู่ที่กี่กิโลรู้ปะให้คิดคำนวณจาก BMI นะพวกเรานะ Body Mass Index นะคะ BMI เนี่ยก็คือให้เอาน้ำหนักหารด้วยส่วนสูงยกกำลังสองนะคะ ก็คือน้ำหนักก็คือ 80 กิโลหารด้วยส่วนสูงนี่จัดเป็นเมตร ก็คือ 1.6 เมตร คูณ 1.6 เมตรแบบนี้นะคะ ก็เท่ากับ 80 หารด้วย 2.56 นะ ออกมาอยู่ที่ 31.25 ใช่ไหม ถ้า BMI ของเอเชียของคนไทยเรานะคะ ก็ควรที่จะอยู่ที่ก็ลดลงมาอยู่ที่ประมาณ 20 ให้ต่ำกว่า 23 นะ สมมุติว่าเราตั้งไว้ที่ 22 ถ้า BMI 22 แปลว่าเราจะต้องหนักเท่าไหร่ เราก็คูณเลขกลับไปนะคะ ตามปกตินะ ก็เอา 22 คูณ ก็คือคูณกลับไปนะคะ คูณ BMI BMI คูณด้วยส่วนสูงยกกำลังสองใช่ไหมเท่ากับเท่าไหร่ล่ะ 22 คูณ 2.56 ส่วนสูงยกกำลังสองเท่ากับ 56.32 แปลว่าถ้าเกิดใครคนที่สูง 160 ถ้าจะให้ BMI สวยๆ ก็คืออยู่ที่ 22 BMI 22 คือปกติ แล้วเป็นค่า BMI ที่เขาแบบวิเคราะห์ออกมาแล้วว่าจะอายุยืนนะคะอายุยืนที่สุดนะคะอยู่ที่ประมาณ 21 22 นะคะ เพราะฉะนั้นในคนที่สูง 160 น้ำหนักที่ควรจะเป็นก็คืออยู่ที่ 56 กิโล เนาะก็คืออยู่ที่ 56 กิโลนะคะ อันนี้คือน้ำหนักที่เหมาะสมแล้วนะคะ แต่หลายๆคนกำลังคิดว่า เฮ้ยหนูอ้วนนะพุงพุงพุงนะ เราก็ต้องบิวกล้ามเนื้อขึ้นมาจ้า บิวกล้ามเนื้อแล้วก็ lean เอา fat ออกไปนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่แบบน้ำหนักเท่านี้อยู่แล้วเนี่ยนะ หน้าที่ของเราอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องของการลดน้ำหนักอีกต่อไปแล้วนะ ให้ไปโฟกัสในเรื่องของการ lean fat lean เอา fat ออกไปแล้วสร้าง muscle สร้างกล้ามเนื้อขึ้นมานะคะ BMI อ่ะให้มันอยู่ช่วงนี้แหละถูกต้องแล้ว น้ำหนักเท่านี้ถูกต้องแล้ว แต่ว่าเราจะตัวเล็กลงได้กว่านี้ ก็คืออย่างคนหนัก 56 อ่ะ สามารถจะใส่เสื้อผ้าไซส์ไหนล่ะ ก็ใส่ได้ตั้งแต่ไซส์ L ไซส์ M ไซส์ S ใส่ได้หมดเลย มันอยู่ที่ว่าเราอ่ะมี body composition ก็คือองค์ประกอบของร่างกายอ่ะเป็นกล้ามเนื้อหรือไขมันมากกว่ากัน ไม่ได้เกี่ยวกับน้ำหนักแล้วนะ น้ำหนักโอเคแล้ว แต่อยู่ที่สัดส่วนองค์ประกอบในร่างกายนะ ว่าควรจะสร้างกล้ามนะจ๊ะ ให้มากกว่าไขมันนะคะ อันนี้มันก็จะกลายเป็น body ที่แบบสุขภาพดีพวกเรา ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเอาน้ำหนักลงมาแบบนี้นะคะ ที่เหลือเราจะสร้างกล้ามเนื้อให้มากกว่าไขมันได้ยังไงล่ะ แล้วก็ต้องออกกำลังกายถูกต้องนะคะ ออกกำลังกายจะเข้ามามีบทบาทที่สำคัญมากนะคะ ถึงแม้ว่าตอนที่เราหนัก 80 กิโลเนี่ย หรือช่วงที่เราเริ่มลดน้ำหนักเนี่ยนะคะ หมอบอกเลยว่าแค่เราทำ fasting น้ำหนักก็ลงแล้ว โดยที่ไม่ต้องออกกำลังกายเลยก็ได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าหลังจากนี้จะไม่มีการออกกำลังกายเลย เพราะว่าการออกกำลังกายยังไงร่างกายเราอ่ะก็ได้ประโยชน์ ยังไงก็เป็นผลดีต่อหัวใจของเรา ยังไงก็เป็นผลดีต่อระบบการเผาผลาญของเรา เพราะมันฟื้นฟูระบบการเผาผลาญทุกด้านทุกเรื่องนะคะ แต่ว่าในคนที่ จะลดน้ำหนักช่วงแรกๆ ส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยชอบออกกำลังกายเป็นเรื่องปกตินะคะ แต่ก็คือให้พวกเรารู้ไว้ว่าบนเส้นทางของการลดน้ำหนักนะคะ มันจะต้องมีการออกกำลังกายเนี่ยเข้ามามีบทบาทในชีวิตของเราอยู่แล้ว โดยเฉพาะตอนสุดท้ายที่เราอยากจะให้หุ่นเราอ่ะมันลีนเล็กลงนะคะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงเนี่ยนะคะ เราก็ต้องสร้างกล้ามเนื้อ ให้มันมากมากกว่าไขมันนะ มีสัดส่วนกล้ามเนื้อแล้วก็ลีนไขมันออกไปนะคะ การออกกำลังกายกับการควบคุมอาหารสองเรื่องหลักๆนะคะ ในช่วงที่น้ำหนักเราคงที่แล้วเนี่ยนะ มันก็จะยิ่งต้องใส่ใจมากขึ้นไปกว่าช่วงที่เราจะลดน้ำหนักช่วงแรกๆด้วยซ้ำโดยเฉพาะการออกกำลังกายช่วง ที่เราจะ lean fat ออกไป ถ้าเราจะบิ้วหุ่น เราก็ต้องไปออกกำลังกายโดยการออกกำลังกายเขาเรียกว่าแบบ resistance training นะ ก็คือเป็นการออกแรงต้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็น body weight หรือว่ายกเวทหรือแบบใช้ยางยืดนะคะ อะไรก็ตามนะคะ ที่มันเป็นการออกแรงต้าน การออกกำลังกายแบบออกแรงต้านพวกนี้มันจะ build muscle build กล้ามเนื้อของเราขึ้นมาทำให้น้ำหนักที่มันอยู่กับร่างกายเรามันเป็นน้ำหนักของกล้ามเนื้อ แล้วกล้ามเนื้อเนี่ยยิ่งมีเยอะก็ยิ่งเผาผลาญไขมันเยอะ หมายถึงบอกว่าแบบมันเป็นการติดตั้งเตาเผาไขมันนะคะ เพราะฉะนั้นการออกกำลังกายในช่วงที่แบบน้ำหนักเรานิ่งๆเนี่ยนะคะ เราควรที่จะจัดให้มีแบบ weight training อยู่ในโปรแกรมการออกกำลังกายของเรานะคะ อย่างแบบสม่ำเสมอนะ สัปดาห์หนึ่งก็สัก 3 วัน ที่เหลือก็อาจจะออกเป็น cardio เช่นการเดินจ็อกกิ้งนะคะ อันนี้ก็คือมันก็จะช่วยทำให้หัวใจแข็งแรงนะ ก็คือออกกำลังกายแบบผสมผสาน แต่ก็ต้องมี resistance training หรือเล่น weight training ก็คือออกกำลังกายทุกๆส่วนวนกันไปนะ พวกเราไม่ได้แบบออกกำลังกายมัดใดมัดหนึ่งนะคะ ไม่ใช่นะคะงั้นถ้าพูดถึงเรื่องของการออกกำลังกายเนี่ย เรื่องของโดยเฉพาะในเรื่องของการควบคุมน้ำหนักเนี่ยนะคะ หลายๆคนนะอาจจะยังเข้าใจผิดอยู่ว่าเวลาที่เราออกกำลังกายอ่ะเราอยากจะลดพุงใช่ป่ะ แล้วเราก็ไปโฟกัสแต่ซิทอัพอยู่นั่นน่ะ แล้วเราก็คิดว่าแบบถ้าฉันออกกำลังกายตรงไหน ตรงนั้นก็ต้องลดสิ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่เลยนะคะ เวลาที่ไขมันมันจะหายไปไขมันกับกล้ามเนื้อนิสัยมันเป็นแบบนี้ เวลาที่เราออกแรงนะคะ กล้ามเนื้อตรงไหนใช้กล้ามเนื้อตรงนั้นมันก็จะแข็งแรงขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะสร้างกล้ามตรงไหนก็ให้ออกกำลังกายมัดนั้น ใช้กล้ามเนื้อตรงไหน กล้ามเนื้อตรงนั้นน่ะมันก็จะกระชับ firm นะมากขึ้นนะคะแล้วก็ muscle ก็จะแข็งแรงมากขึ้น อาจจะกล้ามเนื้ออาจจะขยายใหญ่ขึ้น แต่ไม่ได้แปลว่าจะทำให้สัดส่วนตรงนั้นมันขยายใหญ่นะ สัดส่วนมันจะเล็กลงจากการที่ fat มันหายไปเข้าใจไหม ร่างกายของเรากล้ามเนื้อมันอยู่ข้างใน ไขมันมันหุ้มอยู่ข้างนอก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้สมมุติว่าขาเราเล็กลงนะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราต้อง lean fat ออกไป การทำ cardio หรือการออกกำลังกายโดยรวมของทั้งร่างกายเนี่ยมันจะทำให้ดึง fat ออกมาใช้ แต่ fat นี่แปลกพฤติกรรมของ fat ก็คือว่าไม่ใช่ว่าเราออกกำลังกายที่ขาแล้วไขมันที่ขาจะหายไปไม่ใช่ เวลามันดึง fat ออกมาใช้มันจะดึงทั้งร่างกายออกมาใช้นะคะ มันไม่ได้เฉพาะเจาะจง แต่กล้ามเนื้อขาที่ใช้เนี่ยกล้ามเนื้อตรงนั้นจะแข็งแรงขึ้นนะแต่ fat ตรงนั้นเนี่ยไม่ได้เกี่ยว fat เวลาดึงมันดึงทั้งร่างนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราออกกำลังกายแบบ resistance training เนี่ยนะคะสำหรับคนที่ถึงเป้าหมายแล้วเนี่ยมันจะเป็นการ บิวหุ่นนะคะบิวหุ่นว่าเฮ้ยเราอยากจะแบบเป็นคนที่บุคลิกดีอกไผ่ไหล่พึ่งนะคะหรือเป็นคนที่แบบว่าทรวดทรงดีกระชับ firm อะไรเงี้ยนะคะมีก้น ขาเรียวเพรียวอะไรเงี้ยเราก็ไปออกกำลังกายแบบ resistance เอาแล้วอันที่สองที่สำคัญสำหรับการที่จะควบคุมน้ำหนักให้มันคงที่ก็คือเรื่องอาหารนะคะเรื่องการกินนะคะเราจะต้องฝึกร่างกายของเราฝึกร่างกายของเราให้เป็นลักษณะการเผาผลาญแบบยืดหยุ่นภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า metabolism ไหม flexibility เอาง่ายๆก็คือว่าเราจะต้องฝึกเป็นการฝึกร่างกายนะ ให้เผาผลาญได้ทั้งน้ำตาลและไขมันนะคะ อันนี้สำคัญตรงที่ว่าหลายๆคนที่กิน low carb แล้วไปกิน ketogenic diet หรือแบบ กิน low carb แบบ low มากๆเลย คือเรารู้อยู่แล้วแหละว่า low carb มันดีเนาะแล้วก็หลายๆคนก็คือถึงขั้นแบบ <laughs> ไม่รู้ว่าแบบหลายคนนอยน้ำตาลไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่กำลังจะบอกพวกเราว่า good carb กินได้นะ คือที่อยากให้พวกเราแบบปัดทิ้งก็คือพวกน้ำตาลที่เป็นน้ำตาลสังเคราะห์หรือไม่ก็พวกอาหารแปรรูปพวกนั้นปัดตกได้เลยนะคะ แต่ถ้าเป็น good carb อย่างเช่นพวกข้าวกล้องมันเผือกอะไรพวกนี้พวกเราก็ยังกินได้อยู่นะคะ ซึ่งการกิน good carb แบบนี้นะคะ มันจะทำให้เกิดภาวะร่างกายมีระบบการเผาผลาญที่ยืดหยุ่นนะคะ เพราะฉะนั้นพวกนี้นะคะต้องกิน good carb บวกกับ good fat สำคัญคือต้องกิน good carb งงไหม <laughs> ไม่งงนะ คือให้กิน carb เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอ่ะไม่กิน carb เลย อย่างเช่นในคนที่กิน ketogenic diet นะคะ แล้วน้ำหนักเริ่มนิ่งนะคะ ก็แปลว่าร่างกายเป็น fat burner ร่างกายเป็น fat burner ก็คือแบบเผาผลาญไขมันนะคะ จนแบบไม่รู้แบบว่าจะเอาอะไรมาเผาผลาญแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ ทีนี้มันก็เหมือนกับว่าร่างกายมันก็ชินอะนะ แล้วมันก็เลยนิ่งๆอยู่แบบนั้นนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราอะอยากจะทำให้ร่างกายของเราอะมันมีการ burn ที่แบบเก่งทั้งสองเรื่องก็คือ burn คาร์โบไฮเดรตก็ได้ burn fat ก็ได้ เราก็ควรที่จะ load carb ที่มันเป็น good carb นะพวกเรานะ เพื่อที่จะให้ร่างกายได้ฝึกใช้ engine เครื่องยนต์ทั้งสองเครื่องนะคะ ให้แบบอย่างคล่องแคล่วทั้งสองอันก็จะได้เผาผลาญไกลโคเจนก็ได้ เผาผลาญแบบแป้งที่เรากินเข้าไปก็เก่ง ไขมันก็เก่ง แล้วเราก็เข้าสู่ภาวะ ketosis ได้ไวนะคะ ไม่น็อกเวลาที่สมมติว่าเราเผลอไปกินข้าวนอกบ้านแล้วแบบว่ามีกินแป้งเข้าไปสำหรับคนที่กิน ketogenic diet นะ ก็จะได้ไม่รู้สึกแบบเหนื่อยเพลียน็อกเวียนหัวอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าแบบร่างกายไม่ได้แป้งมานานนะคะ แล้วก็พอกินแป้งปุ๊บก็รู้สึกแบบไม่สบายนะคะแล้วก็ต้องฝึกร่างกายให้ใช้แป้งเป็น แล้วก็ให้ใช้แหล่งพลังงานจากไขมันเป็นนะคะ แล้วการที่ร่างกายมี metabolism flexibility แบบนี้มันจะทำให้น้ำหนักของเราอ่ะคงที่ได้ง่ายมากนะคะ เพราะว่าการเผาผลาญของเรามันจะเก่งแล้วมันจะเก่งมากนะลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็พวกเราอย่าลืมนะไปฝึกให้ร่างกายเราอ่ะใช้เป็นแบบเขาเรียกว่าไฮบริดนะ เกิด metabolism flexibility นะคะ burn ได้ทั้ง fat burn ได้ทั้ง แป้งแล้วก็น้ำตาลนะคะ จากการจัดหน้าตาอาหารเนี่ยให้มันสลับกันนะแบบนี้มันจะทำให้น้ำหนักเราคงที่นะคะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย